ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1100 เปิดเผยสักทีค่าหัวของคุมะ และพลเรือเอกคิซารุนั้นเต้นระบำท่าเทพนิกะในตำนาน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1100 นะครับรายละเอียดมาครบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับคำพูดตัวละครหรือการกระทำต่างๆนะครับซึ่งมันจะแตกต่างนะจากคลิปก่อนหน้านี้แน่นอน เพราะว่ารายละเอียดนั้นมันเยอะนะครับแล้วก็ครบถ้วนจริงๆเนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1100 นะครับเราจะเห็นว่าพลเรือเอกคิซารุนั้นได้มาพบกับดรเวก้าพังที่เกาะเอ็กเฮดโดยคิซารุนั้นนะครับได้บอกกับดรเวก้าพังแหละครับการที่เขามาที่นี่เนี่ยก็มาในฐานะหน้าที่การเป็นทหารเรือ ว่าแต่ว่าที่ใหม่ของคุณเนี่ยมันก็หนาวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอีกทั้งยังอยู่ห่างไกลจากพังฮาศาสตร์เนี่ยที่เก่าของคุณเนี่ยมากโขเลยเหมือนกันนะเวก้าพังดรเวก้าพังนะครับจึงตอบกลับไป ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยฉันก็มาที่นี่เพื่ออนาคตที่จะเกิดขึ้นยังไงล่ะหัวของฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความคิดมากมายมันยากมากเลยนะที่ฉันจะคิดอะไรตรงๆได้โดยดูเหมือนว่าพลเอกคิซารุนั้นจะมาบอกดรเวก้าพังแหละครับว่าผู้เฒ่าแซตเทิลนั้นได้แอบซ่อนแมลงสื่อสารที่ห้องทดลองจึงทำให้ผู้เฒ่าแซตเทิลนั้นได้รู้นะครับถึงดีลลับนะครับที่เวก้าพังได้ติดต่อกับคุมะโดยคิซารุนะครับก็เลยบอกในทันทีนั่นน่ะจะอธิบายว่าคุณน่ะพลาดได้ยังไงคุณน่ะควรตรวจสอบทุกซอกทุกมุมนะเวก้าพังนับตั้งแต่ที่คุณนั้นย้ายมาและดูเหมือนว่าในตอนนี้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ไม่ค่อยพอใจกับข้อตกลงลับของคุณกับโจรสลัดอย่างคุมะสักเท่าไหร่คุณก็รู้เวก้าพังได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้แต่ขอโทษ ฉันเข้าใจแล้วล่ะบอนซาลิโนฉันเกลียดเหมือนกันนะที่นายต้องมาทำอะไรแบบนี้แต่ฉันเนี่ยก็จะทำงานของฉันละกันซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเอ็กเดรกนั้นนะครับก็มาด้วยนะครับกับพลเรือเอกคิซารุนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเฉลยไกลๆหรือเปล่าว่าเอ็กเดรกนั้นนะครับก็น่าจะเคยอยู่หน่วยนะครับหรือว่าเป็นลูกน้องภายใต้การบังคับบัญชานะครับของพลเรือเอกคิซารุก่อนหน้านี้เลขการถูกตัดไปจะเห็นว่าแมลงสื่อสารนะครับของผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับได้ทำการติดต่อนะครับเพื่อจะพูดคุยกับเวก้าพังคุมะในตอนนี้นี่แกฟังฉันนะเวก้าพังมันไม่เกี่ยวเลยถ้าแกคิดว่าคุมะเนี่ยเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่สมัครเข้ามาด้วยอุดมการณ์ในการจะเป็นหนูทดลองให้กับแกมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ชายคนนี้คุมะเนี่ยเป็นโจรสลัดที่มีค่าหัวถึง296ล้านเบรีด้วยกันนะแกอย่าคิดว่าแกจะเพิกเฉยกับสิ่งสิ่งนี้ได้หรือเพียงแค่ยอมรับว่าแกนั้นไม่สนใจใดทั้งสิ้นแต่การกระทำที่เพิกเฉยหรือไม่สนใจแบบนี้มันทำให้กองทัพเรือนั้นเสียชื่อเสียงนะกับการที่แกเอาคนที่หลบหนีหรือว่าเป็นโจรสลัดอย่างเจ้านั่นเนี่ยมาเป็นร่างโคลนให้กับงานวิจัยของกองทัพเรือแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้พวกเราตรวจพบว่าสมาชิกคนหนึ่งของเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นได้ถูกรุกกี้หน้าใหม่อย่างเอสนั้นจัดการลงไป มันทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ในโลกโจรสลัดเลยล่ะฉันเลยจะเสนอให้แกคุมะมาเป็น7เทพโจรสลัดแทนที่7เทพโจรสลัดคนเดิมซะซึ่งคุมะนะครับที่ได้ฟังอยู่เนี่ยสีหน้าก็เครียดด้วยนะครับมีเหงื่อไหลออกด้วยเช่นกันแต่ผู้เฒ่าเซเทิร์นนั้นนะครับก็ได้ยื่นข้อเสนอที่2ต่อฉันเนี่ยก็มีเงื่อนไขที่2ที่จะเสนอมาให้กับแกโดยการให้แกนั้นดัดแปลงร่างกายของตนเองให้กลายเป็นไซบอร์กของกองทัพเรือคุมะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับสีหน้าก็เครียดขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ตอบกลับไปในทันที คุณกำลังบอกว่าให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงร่างกายหรอครับถูกต้องแล้วล่ะเจ้าคูมะแกน่ะมีคุณสมบัติมากเพียงพอจะเป็นขุนศึกให้แก่ฝั่งรัฐบาลโลกแกน่ะจะเป็นตัวต้นแบบแห่งความหวาดกลัวต่อกลุ่มโจรสลัดที่อยู่ไกลแสนไกลหลังจากที่แกนั้นเนี่ยได้ทำการเสริมร่างกายให้กลายเป็นไซบอร์กอย่างเต็มรูปแบบซึ่งดูเหมือนว่าพลเรือเอกคิซารุนั้นนะครับจะช่วยพูดเสริมโดยบอกแหละครับว่านะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฝั่งกองทัพเรือนั้นก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างนายนะคุมะถ้าย้ายมาอยู่ฝั่งเราโดยผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับก็เลยทำการพูดต่อแต่สิ่งอื่นใดแล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ฉันเห็นทั้งหมดแกเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนโจรสลัดทั่วไปเพราะว่าแกนั้นมีประวัติในการเป็นกองทัพคณะปฏิวัติมาก่อนมันจึงเป็นเหตุผลว่าฉันเนี่ยจะต้องการปรับปรุงในตัวของแกสักหน่อยเพื่อให้แกนั้นเนี่ยจะได้ไม่เหลือความทรงจำในการจะต่อต้านฝั่งรัฐบาลโลกอีกในฐานะเคยเป็นกองทัพคณะปฏิวัติและนี่ก็คือข้อเสนอที่3ข้อเสนอสุดท้ายแกนั้นจะต้องยอมแพ้แก่พวกเราและแกนั้นต้องยอมลบสติสัมปชัญญะทั้งหมดของแกออกจากหัวของแกซะหลังจากการผ่าตัดเสร็จสิ้นดร.เวก้าพังนะครับที่ฟังอยู่เนี่ยถึงกับโกรธนะครับแล้วก็ด่าผู้เฒ่าแซเทิร์นในทันทีท่านผู้เฒ่าแซเทิร์นนี่มันเหมือนเป็นการฆ่าเขาแทนนะเป็นเพราะคุณเนี่ยอยากจะได้นักรบสักคนหนึ่งที่ทำตามคำสั่งของคุณทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคุณเนี่ยทำเหมือนว่าคุณเนี่ยกำลังฆ่าคูมะให้ตายทั้งเป็นเลยด้วยซ้ำซึ่งผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นนะครับได้ทำการพูดเตือนสติดร.เวก้าพังเฮ้ยแกลืมไปหรือเปล่าว่าแกน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดโต้ตอบในตัวของฉันว่ายังไงเจ้าคูมะแกเนี่ยจะตอบรับข้อเสนอนี้หรือเปล่ามันเป็นเงื่อนไขเดียวที่อาชญากรอย่างแกนั้นจะช่วยลูกสาวของแกให้รอดชีวิตให้ได้ฉันว่ามันคุ้มค่านะกับสิ่งที่แกนั้นจะแลกมากับพิจารณาความแพงและความยากในการรักษาโรคของไอเด็กสาวผู้นั้นแกต้องอย่าลืมละกันว่าฉันไม่มีหน้าที่ใดๆเลยที่จะต้องช่วยเหลือไอเด็กคนนั้นเลยด้วยซ้ำนี่เป็นข้อเสนอจากฉันผู้เมตตานะเวก้าพังนะครับยิ่งโกรธขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ตวาดใส่ผู้เฒ่าแซเทิร์นนี่มันเป็นการฆาตกรรมชัดๆมันคงเป็นอะไรที่วิปริตมากๆเลยที่เปลี่ยนมนุษย์แบบนั้นให้กลายเป็นแต่ว่าเวก้าพังพูดไม่ทันจบนะครับคูมานั้นได้พูดสวนกลับมาได้โปรดเถอะเวก้าพังทำมันซะฉันน่ะกังวลมาตลอดเลยว่าฉันเนี่ยคงจะไม่สามารถจะรักษาจิวเวลรี่บอนนี่ได้และหลังจากนั้นนะครับคูมะก็ร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปริ่มนะครับและเขาก็บอกว่าฉันรู้สึกขอบคุณมากเลยฉันยอมรับชะตากรรมทุกอย่างอย่างมีความสุขตราบใดที่บอนนี่นั้นจะหายขาดจากโรคนี้เล่นเอาดร.เวก้าพังหรือคิซารุนั้นก็ต่างตะลึงเช่นกันนะครับที่เห็นนะครับความเสียสละครั้งนี้ของคูมะซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเราจะเห็นว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นก็กำลังวิ่งเล่นสนุกสนานเลยนะครับกับเซนโตมารุโดยที่ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมชีวิตของเธอนั้นจะกำลังเปลี่ยนแปลงไป และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่คุมะอีกครั้งหนึ่งโดยคุมะนั้นได้ทำการสอบถามเวก้าพังเวก้าพังมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันดรเวก้าพังก็เลยตอบกลับไปในทันทีการจัดการเนี่ยกับโรคเกล็ดไพลินของบอนนี่นะเนี่ยคงต้องใช้เวลาประมาณ 6 เดือนด้วยกันและต้องใช้เวลาเพิ่มอีกประมาณ 1 ปีก่อนที่เธอนั้นจะเอาร่างกายของเธอเนี่ยไปสัมผัสแสงแดดได้ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปีครึ่งนะถึงเธอจะหายขาดส่วนของนายคุมะกว่าฉันจะปรับเปลี่ยนนายให้กลายเป็นไซบอร์กได้อย่างเต็มรูปแบบก็คงต้องใช้เวลาประมาณ 2 ปีเลยนะแต่ระหว่างนั้นเองผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นได้ทำการพูดสวนขึ้นมาเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในตัวของแกคุมะให้กลายเป็นไซบอร์กและรักษาลูกสาวของแกให้เสร็จสิ้นฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าแกจะเชื่อฟังฉันตลอดระยะเวลาและแกจะไม่หักหลังฉันหลังจากรักษาเธอเสร็จแล้วลูกสาวของแกเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่เรานั้นจะได้หลักประกันไว้ถ้าเป็นแบบนั้นหลังจากที่รักษาตัวเธอเสร็จสิ้นแล้วเธอจะเป็นอิสระแต่ว่าเราจะมีบุคคลของพวกเรานั้นติดตามตัวเธอไว้ดรเวก้าพังเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โกรธอีกนะครับแล้วก็ตะคอกใส่อีกทีนึงแต่นั่นมันหมายความว่าคุมะจะไม่ได้เห็นบอนนี่เลยนะหลังจากที่เธอนั้นหายดีแล้วถูกต้องแล้วล่ะการปรับเปลี่ยนของเขาจะเริ่มต้นขึ้นทันทีโดยจะเป็นกระบวนการดำเนินการอยู่ในขณะที่เขาเริ่มต้นดำเนินการนั้นตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยก็จะเป็นคนช่วยเหลือฝั่งรัฐบาลโลกเองหลังจากที่ลูกสาวของเขานั้นได้รับการรักษาแล้วการติดต่อใดๆต่างๆนั้นระหว่างคุมะกับจิวเวลรี่บอนนี่จะถูกห้ามเป็นอันขาดเพื่อกันการหลบหนีหากมีสัญญาณบ่งบอกถึงการต่อต้านของคนใดคนหนึ่งว่าจะหลบหนีแล้วล่ะก็อีกคนหนึ่งนั่นก็ต้องมีชีวิตที่เหลือในการเป็นทาสคุมะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ตกใจรีบตอบกลับผู้เฒ่าแซทเทิลในทันทีฉันจะไม่เจอเธอฉันสาบานเลยฉันมีแค่คำขอเดียวเท่านั้นอย่าบอกความจริงเรื่องนี้กับบอนนี่นะเธอจะต้องไม่รู้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของเธอหรือแม้กระทั่งเธอนั้นถูกจับเป็นตัวประกันฉันเนี่ยไม่อยากให้เธอตื่นขึ้นมาหลังจากการผ่าตัดที่ห้องพยาบาลสักที่ที่หนึ่งพาเธอกลับไปที่ซอเบตเถอะคุณสามารถเฝ้าดูเธอได้ในบทที่เธอเติบโตมาหากคุณนั้นสามารถให้คำขอนั้นกับผมได้ผมก็จะสัญญากับคุณผมจะไม่ตามหาเธอเป็นอันขาดและจะเชื่อฟังโดยที่จะไม่มีคำถามใดๆทั้งสิ้นต่อฝั่งรัฐบาลโลกอีกต่อไปครับซึ่งเราแซทเทิลก็รับปากนะครับกับคำสัญญานี้นะครับแล้วก็บอกแล้วครับว่าโอ้ยมันคงเป็นอะไรที่น่าดูมากเลยนะอีก 2 ปีข้างหน้าหลังจากข้อตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วคุมะก็บอกกับบอนนี่แหละครับว่าจะต้องอยู่นะครับที่ Egghead ต่อนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ 6 เดือนโดยก็ทำการหลอกนะครับบอนนี่แหละครับว่านะครับก็มาที่นี่เพื่อทดสอบบางสิ่งบางอย่างซึ่งบอนนี่ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่เธอนั้นจะได้อยู่กับพ่อของเธอนะครับแล้วก็บอกแหละครับว่าไอ้ตัวประหลาดนั้นเนี่ยเซนโตมารุนะเซนโตมารุก็ด่ากลับแหละครับว่านี่ไอ้หนูอย่าเขาพูดคำหยาบแบบนั้นเลยซึ่งหลังจากนั้นดรเวก้าพังก็ทำงานหนักมากๆเลยนะครับเพื่อจะต้องการนะครับจัดการช่วยเหลือคุมะนะครับแล้วก็จิวเวลรี่บอนนี่ให้ได้และเขาก็บ่นแหละครับว่าเฮ้ยฉันเนี่ยมีแค่ตัวคนเดียวเนี่ยมันยากมากๆจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ฉันอยากจะแบ่งคนของฉันออกมาให้ออกมาเพิ่มอีก 5 คนเหลือเกิน ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นที่มานะครับว่าหลังจากนั้นจะเห็นว่าจะมีเวก้าพังออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นวันเวลาผ่านไปเราจะเห็นว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับก็ถูกรักษาตัวนะครับหรือแม้กระทั่งคูมานั้นก็ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นไซบอร์กและระหว่างนั้นนะครับพวกเขานั้นก็เล่นกันนอนด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง อีกทั้งนะครับก็อยู่กันอย่างมีความสุขมีปาร์ตี้กันมีคิซารุปาร์ตี้ด้วยนะครับก็คือกินพิซซ่ากันนะครับคือหน้าตาแบบคนดีคนดีสุดๆเลยล่ะคิซารุนะครับแล้วก็มีการเต้นท่านิกากันด้วยนะครับไอ้ท่าฉลองนิกานั่นแหละซึ่งพลเรือเอกคิซารุนั้นก็ทำการเต้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขระหว่างนี้ ก่อนที่จะเป็นช่วงเวลาที่จะไม่ได้พบเจอกันและทุกข์ระทมสุดๆ ซึ่งระยะเวลาผ่านไปนะครับการรักษาจิวเวลรี่บอนนี่นั้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอนั้นนะครับก็ต้องรอในการพักฟื้นนะครับจึงทำการส่งเธอนั้นไปที่อาณาจักรซอเบตไปที่โบสถ์นะครับณบ้านเกิดของเธอ ซึ่งพอจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับกลับไปที่หมู่บ้านของตนเองนะครับก็ไปโม้คนแก่ใหญ่เลยแหละครับว่าอีกประมาณ 1 ปีเนี่ยเธอนั้นจะหายขาดและสามารถออกไปข้างนอกได้นะครับซึ่งเธอนั้นนะครับก็จะกลายเป็นเหมือนเด็กปกติ ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับอดีตราชินีคอนนี่นั้นนะครับก็มาเยี่ยมจิวเวลรี่บอนนี่ที่โบสถ์ด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นคุมานั้นได้บอกลานะครับจิวเวลรี่บอนนี่ครั้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าบอนนี่ไม่รู้นะอันนี้คือการบอกลาครั้งสุดท้าย โดยคุมาบอกแหละครับว่านะครับก็คือโกหกกับบอนนี่นั่นแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยก็คือจะไปเป็นโจรสลัดนะครับแล้วก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็บอกกับบอนนี่แหละครับว่าก็เดี๋ยวคงจะไม่ได้กลับมานะครับอย่างน้อยๆกันก็1ปีนะครับซึ่งบอนนี่ก็บ่นแหละครับว่าทำไมไปนานจังเลย แล้วก็บอกให้คุมานั้นส่งจดหมายมาด้วยนะครับซึ่งทางด้านคุมานะครับก็เลยบอกบอนนี่แหละครับว่าหลังจากนี้นะครับพวกเราทั้งคู่นั้นเนี่ยก็คือหลังจากที่หายเสร็จแล้วเนี่ยจะพาออกไปเที่ยวนะครับในสิ่งที่บอนนี่นั้นต้องการ ส่วนทางด้านจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับก็ถูกควบคุมนะครับโดย CP8 นะครับในภายใต้ codename อย่างอัลฟานั่นเองนะครับก็ปลอมตัวเป็นพยาบาลนะ feeling แบบนั้น และได้เกิดการบอกลากันครั้งสุดท้ายนะครับระหว่าง 2 พ่อลูกคู่นี้ นี่พ่อค้าหนูเนี่ยอยากจะไปเที่ยวทุกที่เลยเราไปด้วยกันนะคะ หลังจากนี้ซึ่งคูมาก็บอกว่าพ่อเนี่ยก็อยากจะพาลูกไปนะ ถ้าได้ไปแล้วเนี่ยก็คงจะชอบมันมากจริง ๆ นั่นแหละ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ CP8 นะครับภายใต้ codename อย่างอัลฟาหรือจริงๆก็คือแคลิเฟอร์ของ CP9 นั่นแหละครับก็คือแคลิเฟอร์นั้นเนี่ยก็คือเป็นคนดูแลนะครับได้ทำการขู่คูมาด้วยแหละครับว่าอย่าลืมละกันว่าสิ่งมีชีวิตเด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปราะบางมากๆเลยนะและทำการบีบหินนะครับเพื่อแบบว่าเป็นการขู่คูมานะครับว่าถ้าหากตุกติกแล้วก็นะครับบอนนี่นั้นเละเป็นโจ๊กแน่นอน และหลังจากการจากไปของคูมะนะครับก็เกิดบางสิ่งบางอย่างนะครับของโลกโจรสลัดที่ตกตะลึงมากๆเลย เมื่อทรราชผู้โด่งดังอย่างบาโทโลมิวคูมะนั้นได้กลับกลายนะครับเป็นผู้ที่เชื่อฟังนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกนะครับและได้กลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด ซึ่งเรานั้นนะครับก็จะได้เห็น react นะครับของเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดคนอื่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโดฟามิงโกเองนะครับก็บอกเลยครับว่าโอ้คูมะจอมเผด็จการนั่นเหรอดูเหมือนว่าพวกไร้ายๆเนี่ยจะเข้ามาเป็นพรรคพวกของฉันสินะหรือแม้กระทั่งคอกโคไดนั้นนะครับก็ได้ข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะครับกล่าวการที่นะครับคุมะนั้นได้กลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดหรือแม้กระทั่งมีฮอคนั้นนะครับเราก็จะเห็น react หน้าของเขานะครับที่ได้อ่านข่าวนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีคำพูดอะไรนะครับของมีฮอคหรือแม้กระทั่งอัลบิด้านะครับแล้วก็โคบี้ในตอนนั้นเนี่ยก็คือยังเป็นแบบว่าพวกเดียวกันอยู่นะก็คืออัลบิด้านั้นนะครับก็ได้แบบว่าพูดแหละครับว่าโอ้เจ้านี่เนี่ยขนาดตัวใหญ่เท่ากับหนวดขาวเลยเหรอโคบี้คิดว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันฉันหรือว่าเขาซึ่งโคบี้นะครับก็ตอบไปแบบอวยๆแหละครับว่าแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องคุณอัลบิด้าสิครับเลขการถูกตัดไปที่เรือของหนวดขาวก็จะมีหนวดขาวมาโก้จินเบหนวดดำนะครับแล้วก็เอสนะครับก็ได้ข่าวนี้ด้วยเช่นกันโดยเอสก็พูดเลยแหละว่าในที่สุดพวกนั้นเนี่ยก็หาคนใหม่มาแทนที่คนเก่าได้แล้วสินะน่าจะเป็นข่าวดีใช่ไหมล่ะจินเบโดยจินเบก็เลยพูดไปแหละว่าหากพิจารณาดูแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นบุคคลเนี่ยที่น่าสงสัยเหมือนกันนะเขาเป็นอดีตกษัตริย์เลยนะมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยที่กษัตริย์ในตอนนี้เนี่ยได้กลายมาเป็นโจรสลัดไปซะแล้วหรือแม้กระทั่งนะครับแฮนค็อกเนี่ยก็ได้ข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่เธอนั้นก็ไม่สนใจสักเท่าไหร่นะครับขอเพียงแค่ไม่กระทบนะครับสำหรับภารกิจนะครับหรือว่าธุรกิจของเธอนั้นก็เพียงพอแล้วหรือแม้กระทั่งเก็กโคโมเรียนะครับก็ได้อ่านข่าวนี้ด้วยเช่นกันโดยเก็กโคโมเรียก็บอกแหละครับว่าพวกนั้นบอกว่าเนี่ยเจ้าคุมะเนี่ยเป็นชายที่มีอุ้งมือที่ทรงพลังใช่ไหมล่ะฟังดูน่ากลัวใช่เล่นเลยดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ็ดเทพจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะด้วยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่กองทัพคณะปฏิวัติด้วยเช่นกันนะครับโดยดราก้อนนั้นไม่พูดอะไรส่วนซาโบกับโคอาร่าทั้งสองคนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยแหละครับว่าคนอย่างคุมะนั้นจะยอมนะครับเข้าร่วมกับฝั่งรัฐบาลโลกและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่เรือของบาโทโลมิวคุมะนะครับดูเหมือนว่าคุมะในตอนนี้เนี่ยก็กำลังเขียนนะครับก็คือเขียนจดหมายเนี่ยหาจิวเวลรี่บอนนี่แล้วก็พูดนะครับอาจจะเป็นการบรรยายแหละครับว่าการเดินทางนั้นเป็นยังไงบ้างซึ่งก็ดูเหมือนว่าคุมะนั้นก็จะมานะครับที่หมู่บ้านของลูฟี่นะครับและระหว่างนั้นเองนะครับคุมะนั้นได้รับภารกิจจากฝั่งรัฐบาลโลกฝั่งรัฐบาลโลกก็เลยถามคุมะแหละครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนคุมะก็บอกแล้วว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยฉันอยู่อีสต์บลูว่าแต่ว่านายเนี่ยมีคำสั่งอะไรหรือเปล่าถึงติดต่อฉันมาแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1,100 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ยาวเลยนะบทพูดเยอะมากๆแต่ก็สนุกนะจริงๆเอาเป็นว่าสนุกแล้วกันนะครับคือบางท่านอาจจะบ่นว่าย้อนอดีตอีกแล้วคุมะแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นอดีตนะครับที่มีผลต่อเส้นเรื่องหลักนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะบางท่านที่แบบว่าอยากเห็นการต่อสู้ของลูฟี่คือมันดันจั่วไงว่ามันจะมีการต่อสู้ของพวกลูฟี่ต่อใน Egghead มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ขัดนะครับโอเคแต่ก็เข้าใจได้ว่าแล้วแต่นะครับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลและทุกคนนะครับชอบคลิปนี้ยังไงบ้างนะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ